ครับก็สวัสดีนะครับผมสวัสดี FC นะครับสวัสดีเพื่อนช่าง ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับ ชมคลิปช่างกบอิเล็กทรอนิกส์นะครับผม วันนี้นะครับช่างกบจะพามาซ่อมนะครับซ่อมมิกเซอร์นะครับ4 Channel นะครับผม4 Channel 4 Channel เป็น4ช่องนะครับ เป็นของอะไรนะครับเป็นของ alto นะครับผมรุ่นนี้ครับผม นี่ครับ alto รุ่นนี้ MA X เอ้ยไม่ใช่ MAX AMX -140 FX นะครับผม4ช่อง นะครับ4 channel อาการอะไร ก็ไม่รู้นะครับ อาการอะไรก็ไม่รู้เห็นอันนี้เป็นของพระอาจารย์นะครับพระอาจารย์ ท่านได้เอาไปสวดมนต์หรืออะไร ไม่แน่ใจนะครับผม ไว้ใช้สำหรับ <coughs> ส่วนตัวท่านนะครับ ปกติถ้ามี4ช่องนี้ถ้าเกิดว่าเรามีไมค์สำหรับใช้ไมค์แค่จุดเดียวแค่ไมค์เดียว ไม่ต้องไปซ่อมหรอกครับซ่อมไว้เผื่อไว้มันก็เสียนะครับส่วนมากเคยเจอบ่อยนะครับไม่ได้ใช้งาน ก็ต้องพอดีท่านบอกว่าใช้4ตัวนะครับ ใช้4ช่องเลยนะครับผม เป็นอาการอะไร มันมีเสียงฝนตก หรือว่าเสียงฟ้าร้องนะครับอยู่ในมิกตัวนี้นะครับ เหตุการณ์นี้ก็ ช่างกบก็รู้สึกจะหัว เกิดอาการคำๆนะครับ ท่านบอกว่า โยมช่างโยมช่างโยมสร้างครับโยมสร้าง มาเบิ่งมิกให้ พระอาจารย์แน่ ครับช่างกบว่า ช่องนี้ใส่ได้ช่องนี้ใส่บ่ได้ช่องนี้ได้ ช่องที่2ใส่บ่ได้นะครับ เปิดไมค์พร้อมกันแต่ว่า บ่ได้เว้าพร้อมกันเนาะสวดมนต์ เปิดเครื่องนี้ก็สวดไปนะ เปิดจากเครื่องนี้ไป พระอาจารย์ บอกว่าเปิดจากฝั่งนี้ไปเปิดไปเปิดไปเลยพอเปิดตรงนี้โอ้ยตกใจตื่น สะเดิดเลยนึกว่ามันฝนตกหรือฟ้าฮ้อง ปิดทันทีเลย ใส่ปาก18นะมันโอ้โห18กับ15ช่างกบเลย ร้องแบบดังมากอ่ะช่างกบเปิดดูแล้วล่ะแต่ว่าเดี๋ยวจะมาเปิดให้ FC ดูนะครับ เรามาลองกันเลยนะครับ ต่อไว้หมดแล้วนะครับ พวกขยายพวกอะไร power amp นะครับ จะลองให้ดู ลองเสียงให้ฟังนะครับ จะได้รู้ว่ามันเกิด มันเป็นเสียงแบบไหนเพื่อ เพื่อนช่างนะครับ เจออาการนี้ไม่ต้องไปเช็คนะครับ หรือจะเช็คตามช่างกบไป ถ้าเกิดไม่เสียก็ เช็คเองนะครับผม แต่ถ้าเสียในจุดนี้ก็สบายครับโอเค ของมิกยี่ห้อนี้นะครับ Alto โอเค เดี๋ยวเปิด ตัว power ก่อน จะลองให้ดูว่ามันเสียงอะไรมั่ง เสียงฟ้าร้อง เสียงกบมีไหม เหมือนช่างกบ เสียงเขียดมีบ่ หรือมีแต่เสียงฟ้าร้อง เสียงฟ้าร้องหรือเสียงฟ้าคำรามหรือว่า เสียงฝนตก ฝนตกที่หน้าต่างมีไหมครับมาดู ปึ๊บนี่ไง มีรีเลย์ตัดด้วยนะรีเลย์ตรงนี้ถือว่าตัวนี้เสียงหวานนะครับเอฟเฟกต์อะเสียงดีใช้ได้นะครับยี่ห้อ Alto อ่ะ channel เริ่มจาก channel <coughs> ที่ 4 เลยนะ เปิดปุ๊บ gain อันนี้ gain ปิดอยู่นะครับ gain ไมค์ปิดอยู่มา gain ตรงมิกเซอร์ตรงนี้ เปิดไม่มีปัญหา เปิดขึ้นไม่มีปัญหา เปิดขึ้นไม่มีปัญหานะครับ เปิดตัวนี้ อ้าวเดี๋ยวนะแป๊บนึงครับ power ยังไม่ได้เปิด เอาใหม่นะครับ นี่ไหม อ่ะตัวนี้ไม่มีปัญหา ตัวนี้ไม่มีปัญหาดูตัวนี้เปิดสุดเลย โอ้เห็นไหมครับ มีเสียงฝนตกมีเสียงฟ้าร้องด้วยจริงๆครับผม ฟ้าคำรามอีกต่างหาก <laughs> โอ้โห ไม่ใช่ซ่าอย่างเดียวนะครับมีบุบบับบุบบับบุบบับเหมือนฝนตกเหมือนพระอาจารย์พูดนะครับ ช่างกบเปิดลองดูแล้วครับลองดูแต่ไม่ได้เปิดจนสุดนี่เปิดสุดเลยนะครับ โอ้โหดูสิ สุดยอด มีเสียงกบไหมครับมีเสียงกบไหม มีเสียงกบด้วยออกมาอ่ะโอเคครับ channel 2นะครับที่เป็น channel 1ช่องที่1ไม่มีปัญหา ช่องนี้มีปัญหาอ่ะ มาดูแนวทางนะครับ แนวทางเล็กๆแนวทางเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อจะได้ไปเช็คกันว่าเผื่อเจออาการนี้ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่จุดนี้ก็ หากันต่อครับ แต่ว่าช่างกบยังไม่รู้นะว่าอะไรมันเสียนะครับจะได้เช็คกันยาวอาจจะมี EP 2นะครับถ้าเกิดว่ามันไม่จบนะครับมันจะยาวนะครับผม ขั้นแรกอันดับแรก อันนี้ทำไมช่างกบถึงเสียบปลั๊กไฟแล้วมันติดเลย ที่มันติดเพราะว่าไอ้ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็น จุดเสียบซ็อกเก็ตของ สวิตช์ปิดเปิดของ mix นะครับ จุดนี้ไฟ 48 โวลต์นะครับ ไม่ต้องเสียบ จุดนี้ช่างกบต่อจ้ำถึงกันเลยนะครับ ตรงนี้ จ้ำถึงกันเลย มันจะเป็นสวิตช์ถึงกัน มันก็เลยมีไฟนะครับ อย่างงงกันนะครับ บางทีงง เอ้าทำไมเสียบปลั๊กเข้าไปมันติด FC เก่าก็ไม่ใช่ FC ช่างมือเก่าก็รู้ครับ แต่ช่างมือใหม่บางทีงงโอเคครับ วิธีการเช็คแรกๆนะครับ ก่อน <coughs> ที่เราจะไปในจุดอื่นนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแป๊บนึง ช่างกบจะไม่ได้ถ่ายซูมใกล้ๆนะ จะบอก แค่ว่าต้องวัดจุดไหนนะครับ เราก็แค่วัดไฟบวกลบนะครับ บวกลบของ IC off amp นะครับ IC off amp จะมี 8 ขา ขาที่ 4 อันนี้ 4558 นะครับ ขาที่ 4 นี่เป็นไฟลบ 15 โวลต์หรือ 12 14 ก็ว่ากันไป แล้วก็ขาที่ 8 ไฟบวกนะครับ ช่างกบจะวัดช่องที่ 2 นะครับ มิกรุ่นนี้มี IC 3 ตัวนะครับ 1 2 3 3 ตัวนะครับ IC 3 ตัวเราดูไฟกันนะครับ ปกติไหม ก่อนอื่นเราก็วัดไฟก่อนนะครับ เริ่มแรกนะครับผม เราต้องวัดให้ละเอียด เอาทุกจุดเลยนะครับ เพราะว่าอาการนี้น่าจะหายากนิดหนึ่งนะครับ หายากนิดหนึ่ง ตัวที่ 1 นะครับ ไฟลบ 15 โวลต์ได้ 15 โวลต์บวกได้ ตัวที่ 2 15เอางงแล้ว 15 โวลต์ลบได้ 15 โวลต์บวกได้ ตัวที่ 3 15 โวลต์ได้ลบได้ 15 โวลต์บวกได้ครับผมโอเค ไม่มีปัญหา <coughs> อย่างที่ 2 นะครับ เราก็มาเช็คสัญญาณนะครับ ว่าสัญญาณมันเวลาเราแตะ volume เงี้ย เราปิด volume ไอ้ตรง mix ข้างบนนะ volume gain ของไมค์นะครับ เรามาดู volume พวกมิกเซอร์ข้างล่างชุด ข้างล่างของมัน เราปิดตรงนี้ เราก็มาแตะตรงนี้ก็ปิดเหมือนกันนะครับ ปิด ทุกจุดเลย แล้วเอามือแตะนะครับ ว่าเสียง <coughs> มันจะดังไหม ถ้ามันดังก็คือตัดไปได้เลยว่า IC off amp นะมีปัญหานะครับ <coughs> โอ้ยต้องขออภัยนะครับผม ที่มีเสียงรบกวนเล็กๆน้อยๆมีเสียงไอคอกๆแคกๆนะครับ โอเค นี่เอามือแตะ แตะแล้วก็ เอามือแตะอย่างเงี้ยแตะตรงนี้ครับสมมติว่าตัว channel ที่1นะครับ channel ที่1แตะข้างล่าง volume ข้างล่างตรงนี้ ตืดตืด นี่อันนี้แนวทางบ้านนอกบ้านนอกนะของช่างกบ ทำแปลกๆนะ แตะเงี้ยดังปกติตัวที่2ตัวที่มันมีปัญหา channel ที่2เนี่ยติดนะครับ ตุ๊ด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  มีตุ๊ดตุ๊ด แต่ให้มันดังตุ๊ดตุ๊ดแสดงว่า IC off amp ไม่มีปัญหานะครับไม่มีปัญหา เราจบในเรื่องนี้นะครับ จบในเรื่องนี้ต่อไป เราจะใช้อะไรช่วย ช่างกบ ตอนครับขั้นตอนที่3นะครับผม ขั้นตอนที่3ก็คือ3ขั้นตอนขั้นตอนที่3ขั้นตอน ต่อไปก็คือ <coughs> แต่ช่างกบจะใช้ Component Tester วัดนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ใช้นะครับคือสงสัยก่อนอื่น เราก็ดู C นะครับดู C ดู capacitor นะครับมันมีกี่ตัว ทุกจุดนะครับไม่ใช่เฉพาะช่องที่2นะครับทุกจุดเลย ว่ามันมีตัวไหนที่มันบวมนะครับมันบวม เราก็เปลี่ยนออกเลยนะครับเปลี่ยนออกเลยถ้าบวมนะครับแต่ถ้าไม่บวมนะครับเราไม่รู้ว่าตัวไหนมันเสื่อมสภาพมันค่าลดนะครับ มีวิธีที่ง่ายก็คือช่างกบจะใช้ Component Tester วัดเทียบเอาเทียบช่อง1กับช่อง2แล้วกันเพราะช่อง1มันใช้ได้ใช่ไหมช่อง2มันใช้ไม่ได้นะครับเราก็วัดเทียบว่ามันมีปัญหาไหมเกี่ยวกับ C นะครับเผื่อ C เผื่อ capacitor มันเสื่อมสภาพนะครับ <coughs> ช่างกบจะใช้ Component Tester วัดนะครับ ไม่งั้นก็ไม่จบละงานนี้ถ้าจะมาวัดในเรื่องของ ถอด C ออกมาว่าโอ้ขามันนะครับถ้าถอดออกมาหมดเดี๋ยวตายเลย แต่ใช้ตัววัดมันก็วัดในวงจรไม่ได้เป็นวัดค่าของมัน ช่างกบไม่มีอาจจะมีนะครับแต่ไม่ช่างกบไม่มีก็มีแค่ Component Tester นะครับสำหรับวัด รูปเป็นเคลิ้มหรือว่าสัญลักษณ์ ว่ามันเป็นแบบไหนนะครับรูปลักษณ์ของมัน ค่า C ค่านี้มันลักษณะยังไงนะครับ นะครับ ซูมให้ดูใกล้ๆก่อน ก็ประมาณนี้ครับผม ใกล้มากก็ไม่ได้ แป๊บหนึ่งแป๊บ มาดูกันเลยนะครับ ดูว่ามันสัญลักษณ์ยังไงนะครับ เราวัดเทียบ channel ที่1อันนี้ฝั่งนี้อันนี้2นะครับ ขา C เราดูเลยว่า C ตรงนี้มันอยู่ตรงไหนตรงไหนช่างกบพอรู้ว่า C มันจะมีขา แบบ ขามันงอคือเขาจะพับขานะครับตรง C ตัวที่ดี channel ที่ดีนะครับประมาณนี้ เดี๋ยวนะครับ อันนี้ไม่ใช่ C นี่ channel ที่ดีปึ๊บ อันนี้ไม่ใช่ C นะเหมือนกันนะครับนี่เห็นไหม จะวัดแบบรวดเร็วเลยนะครับดูแล้วก็เหมือนกัน เหมือนกัน <coughs> เหมือนกัน เหมือนกัน ต้องเหมือนกันนะครับรูป กลมๆเบี้ยวๆก็ต้องเหมือนกันจะเบี้ยวจะกลมก็ต้องเหมือนกันประมาณนี้อันนี้นอนอันนี้นอน อันนี้ตั้งอันนี้นอนอันนี้นอนเหมือนกันนะครับ <coughs> อันนี้ก็เหมือนกัน C ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ด้วย C ก็ต้องเหมือนกันทุกจุดนะครับอันนี้ได้อันนี้ก็เหมือนกัน เหมือนกันไหมเหมือนกันไหมเหมือนกันเหมือนกัน เหมือนกัน นะเหมือนกัน ก็ต้องรูปลักษณ์เหมือนกันห้ามผิดเพี้ยน จาก channel ที่มันดีนะครับถ้ามัน channel ที่มันดีมันสัญลักษณ์ยังไงเป็นแบบไหนเป็นเคลิ้มยังไง คือมันจะวงเป็นรูปยังไงก็ช่างมันตัวนี้ก็ต้องเป็นเหมือนกันฝั่งที่มันเสียนะครับถ้าเกิดมันต่างจาก channel ที่ดีก็คือมันใช้ไม่ได้เราก็ต้องวัดเทียบ ถอดดูถอดไล่ไปนะครับผม พอวัด C เหมือนกันนะครับเหมือนกันเลยแสดงว่าไม่มีตัว เขาเรียกว่าตัวเสื่อมสภาพนะครับหรือว่าตัวที่มันลดค่าอย่างค่า100ไมโครมันไม่ได้ลดมาที่10ไมโคร20ไมโครหรือว่า ช่างกบคิดว่า <coughs> ถ้าอาการอย่างนี้นะคิดว่าน่าจะแบบถ้า10ถ้า100ไมโครน่าจะลดเหลือประมาณนาโนนะครับคงไม่ใช่เป็นไมโครหรอกครับคิดว่า ถ้า C เสื่อมนะครับ ค่าจะลดลงมากเลยคือไม่มี ไมโครเลยนะครับไม่มีค่าเป็นไมโครจะเป็นนาโนหรือพิโก้แล้วแต่ อย่างที่สองนะครับวัด C ไม่มีปัญหาอย่างที่สองก็วัด เกี่ยวกับ <coughs> volume นะครับ volume มันจะมี Volume นะครับ volume มันจะมี2จุดนะครับ มีจุดนี้นะครับ volume ของไมค์จุดนี้แล้วก็ volume ของในส่วนของ เขาเรียกว่าเหมือน mix อ่ะเหมือนจุดปรับ เบสกลางแหลมพวกนี้นะครับ volume มันจะมี2ตัวตรงนี้ อันนี้ level อันนี้ volume gain นะครับเอาวัดเลย เทียบ ground นะครับตัวนี้ <coughs> ground อยู่จุดไหน ground ก็คือขาของ volume นะครับ ขาที่เขาเอาไว้ สำหรับเกาะให้มันมาตรฐานคือบัตรกรี เป็น ground ครับเกาะกับแผ่นปริ้นตัวนี้นะครับ ground ตัวนี้ตรงจุดตัวนี้ก็ได้ ground ตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับผม <coughs> วัดขาที่1 volume นะครับ ขาที่1ตัวนี้ตั้ง ตัวนี้ก็ต้องตั้ง อันนี้ตั้ง ตัวนี้ก็ตั้ง ตัวที่เสียจะเป็นแบบ slope อย่างเงี้ยครับ ตัวที่ดีก็ต้อง slope เหมือนกัน แต่ถ้าไม่เหมือนกันก็คือ ใช้ไม่ได้นะครับ เราก็ต้องไล่นะครับ ไม่ใช่ว่า volume เสียนะ เราต้องไล่ไปหาจุดที่มันต่อว่าเป็น C หรือเป็น IC หรือว่ามันลายปริ้นขาดพวกนี้คือแล้วแต่มันจะมีอาการนะครับตัว volume ตัว gain ตัวนี้ตัวข้างบน เป็นแบบนี้นะครับ เป็นเหลี่ยม เป็นเหมือนเก้าอี้อ่ะ มุมพับเป็นมีมุมด้วยตัวนี้ ตัวนี้ก็มีมุมนะครับตัวดีตัวเสียขากลางก็มีมุมเหมือนกันงอ ขากลางก็งอ ส่วนขานี้ปุ๊บขานี้เป็นแบบ เป็น slope slope นะครับไม่ได้งอขานี้ก็ต้อง slope เหมือนกันนะครับถ้าดีนะครับอ้าว <coughs> เจอปัญหาแล้วนะคิดว่า นี่ไงเห็นไหมครับดูขานี้นะครับ อันนี้ตัวดีนะครับขามันจะมุมมันจะงอขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับเหมือนเก้าอี้ครับผม พอตัวนี้ นี่ slope อย่างเงี้ยเห็นไหมครับผิดเพี้ยนกันเลยนะครับ ตัวนี้ตัวดีนะครับ หรือตัวเสียตัวที่มันมีปัญหานะเห็นไหมครับ แสดงว่าในจุด volume เราก็ต้องไล่ ว่าไอ้ volume นี่ volume มันไปหา C ตัวไหน C ที่เป็นชิปอ่ะหรือเป็น R ชิปหรือว่าเป็น IC เราก็มาไล่ดูนะครับเราไม่ต้องไปวัดละตอนนี้เราใช้มิเตอร์แล้วนะครับ เอา <coughs> ตัวนี้ออกนะครับใช้มิเตอร์วัดแล้วนะครับวัดแล้ว วัดความต้านทานเฉยๆนะครับไม่ต้องไปวัดเป็นเกี่ยวกับไฟ นะครับ เริ่มแล้วนะครับเริ่มเจอแล้วพอดีพระอาจารย์ท่านก็เอามาให้เมื่อกี้ประมาณ5นาทีได้ ว่าจะไม่ลงคลิปนะครับก็เลยลงคลิปเผื่อเป็นแนวทางให้กับ FC หรือเพื่อนช่างนะครับเอาแบบปี๊ดเลยนะครับปี๊ดดีกว่าหรือจะแบบขึ้นก็ได้ ถ้าเจอมันจะปี๊ดเนี่ยถ้าถึงกันนะครับ หรือถ้ามีปัญหาเราวัด <coughs> ในส่วนของ <coughs> ลายวงจรก่อนนะครับ อาการแบบนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่า C เสื่อมสภาพไหม หรือว่าพวกชิปอะ เดี๋ยวนะครับ เปิดไฟสว่างตรงนี้ก่อนให้ดู นะครับ พวก C ชิป R ชิปพวกนี้เสื่อมสภาพไหมไม่แน่ใจนะครับ นี่ ยังไม่ได้วัดเลยนะครับ เอาตัวใหญ่ก่อนพวกนี้นี่ครับนี่ นะครับพวกนี้ นี่พวกนี้มันเสื่อมสภาพไปอย่างเงี้ยอาจจะมีปัญหานะครับ ตอนนี้ช่างกบเดาไว้ก่อนนะครับ เอาจุดใหญ่ๆก่อนนะครับ เอาจุดใหญ่ๆใช้ component tester ก่อน ถ้าเกิดว่าวัดแล้วไม่เจอปัญหาเราค่อยมาวัด พวกชิปก่อน เอาตัวใหญ่ก่อนนะครับ เอาตัวที่ว่าคิดว่าน่าจะมีปัญหา หรือว่า R ถ้า R ขาดหรือว่าเป็น C ชิปพวก นี้บางทีเคยเจออาการที่ว่ามันบี้เสียงแหบอาการนี้ก็มี แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับ IC เลยนะบางที IC ไฟปกติทุกจุดไม่มีไฟไม่มี drop ไฟลบก็ไม่ drop ไฟบวกก็ไม่ drop นะครับผมถ้า drop แสดงว่าเกี่ยวกับ IC หรือ C มีปัญหา IC op amp นะครับโอเค เรามาวัดดู จะเห็นกันไหมเอ่ยเนาะเดี๋ยวเอามาฝั่งนี้ดีกว่านะ ดูกันนะครับ volume ตัวนี้นะครับ volume ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงหาอะไรค้ำวัดให้ดูก่อนนะครับ ช่างกบคิดว่าIC พวก IC เอาแบบฟีดนะ ได้ยินเสียงปี๊ดกันเลย ปี๊ดกันเอา ที่ว่าเป็นเสียงปี๊ดมัน ว่าไอ้ขาตรงนี้มันต่อถึงไหน ช่างกบจะได้วัดสัญลักษณ์มันวัดรูป ปี๊ดปี๊ดแบบนี้นะครับ ถึงตัวนี้ตัวนี้ มัน มี opto พวกนี้คุมหมดนะครับ volume ควบคุมนะครับนี่ควบคุม การเข้าการออกของ opto มันจะผ่าน IC volume ตัวนี้ขานี้นะครับ ที่เราวัดแตะ แล้วก็มาเทียบดู ตรงไหนมันดังก็คือเข้าขานั้นนะครับ เราก็มาวัด เดี๋ยวแตะดูปึ๊บไม่ดังนะครับ ฝั่งไหนดัง เอาเข้าขานี้ดีกว่า ขาที่สองหรือเปล่า เดี๋ยวเอาใหม่นี่แตะปึ๊บ ลูดเลยค่อยๆลูดมาปึ๊บปึ๊บ นี่แสดงว่าขานี้นี่ขาที่สองอันนี้ขาหนึ่งนะครับ ขาหนึ่งไม่ดังขาสองนี่ขาสองดัง นี่ครับแล้วช่างกบแตกฝั่งนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่ขานี้ไม่ใช่ขานี้ขาสุดท้าย ฝั่งขวามือสุดนะครับนี่แต่ขาสองนี่มันดัง แสดงว่าเข้าขาสองของ IC op amp นะครับ ไป <coughs> ดูตัวที่เสียมันเข้าขาไหนเข้าขาสองไหม ขาหนึ่ง ขาหนึ่ง ขาสอง ขาสองไม่ดัง ขาสาม ขาสี่ไม่ดังก็ขาอะไร ดูตัวนี้ตัวที่สามสิ ตัวที่สามมันดังไหม ตัวที่สามตัวนี้เนาะ ตัวนี้ ตัวหนึ่งตัวที่หนึ่งมันดังนะ ขาที่หนึ่งไม่ดัง ขาที่สองเนี่ยขาที่สองดังแสดงว่า IC op amp ขานี้มันลายมันขาดหรือเปล่านะครับลายมันน่าจะขาดคิดว่านะครับนี่เห็นไหมมันไม่ดังเลยนี่จิ้มเข้าไปขาหนึ่งก็ไม่ดัง ขาสอง ไม่ดังมาวัด R ตรงนี้ แถวนี้นี่ดังดังแถวนี้ดัง แถวนี้ดังนี่ เดี๋ยวช่างกบจะต่อนะครับ ต่อขาเข้าไปดูแล้ววัดสัญลักษณ์ดูว่ามันจะได้เหมือน3ขา3ชุดนี้ไหมโอเคเดี๋ยวช่างกบขอต่อก่อน น่าจะลายขาดในจุดนี้ op amp ขา2ไปหาขา จาก op amp ขา2ในจุดนี้ไปหาขานี้นี่ขานี้นะครับเดี๋ยวจะต่อแป๊บหนึ่งครับผม เวลามันจะเยอะนะครับ เวลามันจะเยอะ ครับต่อเรียบร้อยนะครับผม ต่อเรียบร้อย นะครับ เปิดไฟแป๊บหนึ่งจะได้เห็น นะครับ ต่อแล้วเราก็มา วัด สัญญาณนะครับว่ามันจะ เหมือนกันไหม เดี๋ยวกลับก่อน แป๊บหนึ่ง เหมือนเดิมนะครับวัดสัญญาณวัดเคลิ้ม ตรงนี้กิ้มตรงนี้กราวตรงนี้ก็ได้ขาที่มันมีปัญหา นี่แหละ ขานี้ดูสัญลักษณ์ดูตรงนี้นะครับมันเหมือนกันไหมมันจะเป็นเหมือนเก้าอี้ปุ๊บ แล้วก็เป็นเหมือนเก้าอี้นานเห็นไหมครับ น่าจะได้แล้วละไม่หำละเหมือนกันเลยขาที่สองเหมือนกัน2 3 3เหมือนกันเลยอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาทดสอบเลยครับทดสอบกันเลย ติดแล้วนะครับนี่ติดแล้วดูแสงไฟตรงนี้ ไม่หำตัวนี้ นะเห็นไหมครับ เปิดได้แล้ว ไม่มีหำ จะไม่ลองให้ดูนะครับเวลามันเยอะแล้ว ไม่ลองให้ดูไม่หำเลยครับ โอเค นะครับใช้ได้ถ้าอย่างนี้ใช้ได้มีเสียงแน่นอน มีเสียงแน่นอน นี่เสียงตึ๊ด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 แน่นอนนะครับ นี่เห็นไหมไม่หำละทีแรกเปิดวอลลุ่มเงี้ยโอ้โห อย่างกับฟ้าร้องฝนตกโอเคครับ ไม่มีปัญหาละนะครับไม่ได้ลองให้เพราะว่าคลิปนี้มันยาวแล้วครับผม ก็ ต้องจบคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่างกบอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับขอขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวเอางี้ เอาลองนิดนึงก็ได้ครับผมลองนิดนึงก็ได้นะครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงจะลอง เดี๋ยวหาว่า เครื่องไม่ดัง <laughs> ทำแล้วไม่เห็นดังเลยผมทดสอบให้ดู Channel 2นะครับที่มันมีปัญหา เสียบแล้วนี่ไม่ได้เสียบตรงนี้นะปกติเสียบตรงนี้แหละเสียบลายลองดูนะครับผม
Test ทดสอบ Test ทดสอบ2 3 4 5 เช็ค ทดสอบ test สำหรับวันนี้นะครับก็มี โอเคขอจบเพียงเท่านี้ครับผมก็ ขอบคุณ FC ทุกท่านและก็เพื่อนช่างนะครับผมขอบคุณมากๆครับผมที่เข้ามารับชมคลิปช่างกบนะครับสวัสดีครับผม